สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เข้ามาตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะ สิมายามสาวปอแหน่ แล้วก็สิพาบ่าวลาวเพิ่นมาหาหมอแหน่ เพิ่นไอหลายมื้อ เพราะว่าไปคลินิกอยู่แถวบ้าน เพิ่นบอกว่าให้มาอยู่ในตัวเมืองสะหวันเนาะ เพราะว่าเกี่ยวกับหัวจงหัวใจนะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ทันได้หาดอกพี่น้อง กำลังมาฮอดตัวเมืองแล้วสิแวะเยี่ยมสาวแมงปอเลย สาวแมงปอกลับบ้านกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนก็มาหาหมออีกเนาะ ก็สิเอาเงินมาให้สาวแมงปอเพิ่น ว่ามีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นฝากมาให้สาวแมงปอ 700 บาทเนาะ ทางสุราษฎร์ สุราษฎร์ธานีเนาะ เพิ่นเป็นคนสุราษฎร์ธานี เพิ่นได้โอนเงินมาให้จำนวนเงิน 1,000 บาท แล้วก็ให้สาวแพร 200 บาท แล้วก็ให้สาวแพรทำบุญอีก 100 บาทเนาะ สาวแพรก็ได้ทำบุญอยู่ที่วัดบ้านหัวยางให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ 700 บาท แต่เป็นเงินกีบเนาะ เป็นเงินกีบก็ประมาณ 215,000 กีบ ตอนนี้เฮาก็ฮอดโฮงหมอแขวง เดี๋ยวเฮาสิไปตรวจก่อน แล้วจั่งสิเข้ามายามเพิ่น สาวปออยู่นี่ จากบ้านเฮามาก็ประมาณ 40 กิโล หรือว่า 40 ปลายพุ้นแหละ จากเฮือนมานี่นะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง คลินิกฝั่งตรงข้ามเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยให้เพิ่นตรวจออกมาว่าอาการเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้วหา วนไปวนมาหาจนเมื่อย ถามบางคนเพิ่นก็ฮู้ บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเพิ่นแล้วเนาะ สิเอาเงิน 700 ให้เพิ่น 700 เฮาเป็นเงินกีบเนาะ 216,000
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เพิ่นเว้าบ่ค่อยดังปานใดดอก เพราะว่าคนมันหลาย เพิ่นว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเด้อ เพิ่นว่า บ่าวลาวก็ตรวจมาแล้วสารพัดโรค อันนี้คือกัน อันนี้ก็ได้ กระเพาะนานเซา บางคนเพิ่นว่าให้ข้ามไปฝั่งไทย ฝั่งบ้านเฮาก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่าอันนั้นกระเพาะมันรักษายาก
คืนนี้ก็
คืนนี้นะ ก็ยังว่าคือว่าเห็นแซวๆ อยู่ตอนกลางคืน ตอนบ่ทันได้เดิก
ตอนของเราคืนมันเที่ยงคืน
เที่ยงคืนพอ ไผเผาอันนี้ผู้เดียวนี่
เนาะแล้วเมื่อ
เมืออะไร ไผเมือ
อีพ่อ
เออ แล้วนั่งรถยังเมือ นำรถคุณใดฮะ ใช้ทาง
เออ นั่งรถยังมา
นั่งรถจักรเด้นี่ จักรหอบทีบหอบแดด <laughs> เอ้า ก็คิดเบิ่งติจ้ะ ไปคลินิก อยู่บ้านคำน้อย ก็แนะนำมาคลินิกนี่ คลินิกนี่ แล้วก็แนะนำมานี่ มายื่นเอายาอยู่นี่ จักหน่อยก็เอายามากิน เอาแหละพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เยี่ยมสาวแมงปอเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เอาเงินที่พี่ทางสุราษฎร์ธานีไปให้เพิ่นแล้วเนาะ เงินจำนวน 700 ถ้าเป็นเงินกีบก็ 215,000 16,000 นี่แหละ เฮาก็ให้เพิ่นไป 16,000 เนาะ บ่าวลาวเพิ่นก็ตรวจมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อาการเพิ่นก็เป็นไข้เลือดออกพร้อม แล้วก็เป็นวัณโรคพร้อม หมอเพิ่นก็ให้แนะนำมา ยื่นยาอยู่โฮงหมอแขวงหวังสะปอเพิ่นนอนนี่ ซั่นกะโฮงหมอเมืองจำพรพู้นแหละ วัณโรคกะมันบ่ฮ้ายแฮง หมอว่าบ่ต้องย้าน แต่ว่ามันบ่ฮ้ายแฮง แต่มันสามารถติดคนข้างๆ ได้ง่าย ต้องปิดปาก ทุกอย่างต้องแยก สปุกสปุ้ยมื้อนี้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ออกมากิน พาเพิ่นออกมากินเผอ
เลือดขาวก็สูง
เม็ดเลือดขาวก็สูง
หลายอย่างเลย โอ้
หลายอย่าง อันใด
รุมเร้าขนาดพี่น้องเอ้ย
ไข้เลือดออก แต่ว่ามีไข้เลือดออกหน่อยหนึ่งบ่ หรือว่าแนวใด ไข้เลือดออกหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าลองตรวจเบิ่งใหม่ แต่ว่าอันนี้เฮาตรวจอยู่คลินิกเนาะ เฮาไปหนึ่งคลินิก สองคลินิก สองคลินิกแล้ว บัดนี้อยู่คลินิกเพิ่นก็เลยแนะนำมาให้โฮงหมอที่ใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขต เฮาก็เลยมาโฮงหมอนี่ บัดนี้มาบัดเจอแบบ 11 โมงหรือว่าตอนเที่ยง หมอเพิ่นบ่อยู่ บัดนี้ต้องรอมันเข้ากะ แล้วจั่งตรวจใหม่ว่าสิเป็นแนวใด แล้วเพิ่นก็จัดยาให้หั้นแหละ นี่
เมื่อยเลยข้อยบัดนี้ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สิได้หายๆ ไว
ๆ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อ ว่าสิได้หายไว
จักตอนมันสิเป็นบ่ได้หาเนาะ โรคก็ได้
เบิ่งคนปกติอยู่เด้ แต่ว่าเบิ่งนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มีไข้ซะม้อย พอไปตรวจเพิ่นเป็นไข้เลือดออก
ไข้สูง 39
39 องศา ตอนอยู่เฮือนก็ปกติเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังรออยู่ ตอนนี้เฮาก็กลับมาจากโฮงหมอเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไปส่องไฟฟ้ามา ກະເພິ່ນບອກວ່າ ຄັ້ງແລກເຮົາໄປຄລີນິກ ເພິ່ນກໍບອກວ່າເປັນໂລກອີ່ຫຍັງນະ
ເປັນຫຼາຍໂລກ
ເປັນຫຼາຍໂລກ ເພິ່ນວ່າເປັນພ້ອມໄຂ້ເລືອດອອກພ້ອມ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າຈັກເວົ້າแนวใดดอก เว้าก้ำกึ่งก้ำกึ่งหั้นนะ แล้วก็เป็นวัณโรคเพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่ได้ตรวจหยังได้ เพิ่นแค่เอาเครื่องวัด วัด วัด วัดตามเอิกเฮา
แค่ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ตรวจเลือด ตรวจเลือดว่าเม็ดเลือดขาวสูง
เม็ดเลือดขาวสูง แล้วเม็ดเลือดขาวเพิ่นสูง แล้วก็เสลดก็ทันได้ตรวจเนาะ เสลดก็บ่ทันได้ตรวจ แต่เพิ่นบอกว่าเป็นวัณโรค เพิ่นว่า
เพิ่นบ่ได้ตรวจแน่
เพิ่นบ่ได้ตรวจแน่คัก แล้วบัดนี้พัด เฮาก็เลย เพิ่นก็เลยแนะนำมาให้ตรวจโฮงหมอแขวงเนาะ โฮงหมอแขวง แขวงของเฮานี่แหละ
ส่องไฟฟ้า
ก็ให้ส่องไฟฟ้า ส่องไฟฟ้าแล้วปอดอักเสบ แต่ก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นก็ให้ยามากินใช่เนาะ ยา เพิ่นก็ให้ยามากินหลายเลยทีเดียว จักยาหยังต่อยาหยัง กิน ถ้ากินยาพังไปนำนะ กินไปพังไปพร้อม ถ้ามันยังอาการบ่ดี ให้คืนไปหาเพิ่นใหม่ เพิ่นว่า แต่ว่ามื้อต่อไปเฮาก็สิไปเอาเสลดไปตรวจเบิ่งว่ามีวัณโรคแท้บ่ หรือว่าแนวใดหั้นนะ อันเวลาเพิ่นไอเนาะ เพิ่นบ่ได้เจ็บแฮงแบบจนฮ้องจนคางดอก แต่ว่าเวลาไอแล้วไอนำๆๆๆ มันเฮ็ดให้เจ็บแบบซี่โครง แบบเจ็บอันตามเอิกหั้นนะพี่น้อง คล้ายๆ เจ็บปอดหรือเจ็บหยังนี่แหละ เจ็บ เจ็บ
โรครุมเร้ากันเลยพี่น้องเอ้ย
โรครุมเร้าขนาดเลย สาวปอเฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นมาแล้วเนาะ เพิ่นก็นอนโฮงบาล หลังจากที่เพิ่นไปโฮงบาลแล้วเพิ่นก็กลับมาบ้านเนาะ กลับมาบ้านแล้วเพิ่นเจ็บ เพิ่นก็ไปอีก มานี่ก็ ตอนข้อยอยู่ในโรงบาลน่ะ ถามอาการเพิ่นก็ว่าปวดอยู่หุ้มๆ เพิ่นว่า แต่ตอนแลงก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แล้วก็เอาเงินจากพี่ใจดีทางสุราษฎร์ธานีไปให้เพิ่นพร้อม 700 แต่เวลาเฮาไปกดมาเนาะ เพิ่นก็สิให้เป็นเงินกีบ เงินกีบก็ประมาณ 215,000 นี่แหละ แต่ว่ามันก็เลยให้เพิ่นไป 16,000 กีบเนาะพี่น้อง 216,000 พอดีพาบ่าวลาวเพิ่นไปอันน่ะพอดีเลย ไปหาหมอพอดี จักมียาหยังต่อยาหยัง ส่องไฟฟ้านี่ข้อยบ่ฮู้ดอกว่าแนวใด บ่ได้เอ็กโก หรือว่าบ่ได้เอ็กซเรย์เนาะ อันนี้ส่องไฟฟ้าบ้านเขาเอิ้น แต่บ่ฮู้ว่าอันเดียวกันบ่
อันนี้ละเห็นผลกว่า
แม่นบ่ อันนี้บ่ดีกว่า จักตัวใด
ก็เห็นเบิดเนาะ
จักตัวใดปอด จักตัวใดโครง จักหยังนี่ รูปซี่โครง ว่าปอดหาอักเสบ
จักไปช่างเป็นไปช่าง
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจสู่คู่สู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นนั่น ให้กำลังใจสาวแมงคุณหลายๆ หั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ ที่แน่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราเนาะ พบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง